สวัสดีครับนี่ครับ วันนี้เรามีเจองูกันนะครับนี่ครับมันอยู่ในบ่อกบเลยนะครับ นี่ครับ
อุ้ยเชี่ยพี่พี่พี่มันจะฉกเว้ย
เห็นไหมเห็นไหมครับ นะมันงอหัวขึ้นมา นี่ครับมันอยู่ในบ่อกบเลยครับ นี่ครับกบ นี่คืองูนะครับ นี่ครับ เข้ามาอยู่ในบ่อกบนะครับ นี่ครับงูครับ
เฮ้ยไปหาไม้ไหม
ผมก็ไม่รู้ว่างูอะไรนะครับนี่ครับงูตัวนี้นะครับ ถ้ามันขยับดิ โอ้โหมัน เงยหน้าขึ้นมานะครับ โอ้ เงยหน้าขึ้นมานะครับโอ้โหงูตัวนี้
ใช่เหรอครับ
สุดยอดมากเลยครับ โอ้โหเบนเบนเบนระวังนะครับ น่าจะมีพิษนะครับ ตัวนี้ครับ
อุ้ยเชี่ยเอ้ยไม่เป็นไรนะครับ
ไม่นะครับโอ้โห
ต้องหาไม้ยาวๆนะครับ
ผมไม่ทราบนะครับว่างูตัวนี้มัน มีชื่อว่าอะไรครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดนะครับ งูตัวนี้นะครับ มันลงมากินกบของเรานะครับ แล้วต้องประจานตัวมันนะครับ ไม่แล้ว อีบ้านี่มันกิน กบเรา เดี๋ยวเราจะสังหารโหดมันนะครับ
นี่ครับ เนี่ยจะฉกไม้ของเราไหมครับ
นี่ครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ผมจะจัดการมันครับ ผมจะผัดเผ็ด